การแตะบอลด้วยปลายเท้าฝั่งขา เริ่มจากการทำช้าๆ เพื่อให้รู้น้ำหนักและทิศและถอยหลังเพื่อให้เราสามารถคุมบอลได้ดียิ่งขึ้น การคลึงบอลด้วยฝ่าเท้าในรูปแบบตัววี ให้ใช้ฝ่าเท้าดึงบอลไปด้านหลังเล็กน้อย จากนั้นดันบอลเฉียงไปด้านหน้าในลักษณะรูปตัววี ให้ทำต่อเนื่องซ้ำๆ เริ่มจากช้าๆ ให้รู้จังหวะในการคุมบอล การคลึงบอลด้วยฝ่าเท้า ซ้ายและขวา บอลกลับมายังจุดเดิม ให้ทำสลับไปมา เริ่มจากช้าๆ เพื่อให้รู้จังหวะในการคลึงบอล ให้ใช้ข้างเท้าด้านนอกแตะบอลไปด้านข้าง จากนั้นให้ใช้ข้างเท้าด้านในแตะบอลส่งกลับมาหาเท้าอีกข้าง และใช้ข้างเท้าอีกข้างทำเหมือนข้างที่ผ่านมา ให้ทำสลับกันทั้งสองเท้า เริ่มจากการทำช้าๆ เพื่อให้รู้ระยะการส่งบอลของเท้าทั้งสองข้าง หากเริ่มชำนาญแล้วให้เพิ่มระดับความเร็วไปเรื่อยๆ การแตะบอลด้วยปลายเท้า ให้ใช้ฝ่าเท้าในการแตะบอล หากชำนาญแล้วให้เพิ่มระดับความเร็วไปเรื่อยๆ และสามารถแตะบอลเดินหน้าหรือแตะถอยหลังเพื่อให้บอลเคลื่อนไหวติดเท้าได้ดียิ่งขึ้น การแตะบอลระหว่างขาด้วยข้างเท้าด้านในสามารถแตะบอลระหว่างขาเดินหน้าและถอยหลังเพื่อให้เราสามารถคุมบอลได้ดียิ่งขึ้น การคลึงบอลด้วยฝ่าบอลไปด้านหลังเล็กน้อย จากนั้นดันบอลเฉียงไปด้านหน้า